ได้แล้วนะได้แล้ว
สุดยอดแล้ว
มายืนนี่มายืนนี่ มานี่
เดี๋ยวเด็กนั่ง
เมาเมา
โอ้ต้องบอกว่า ครั้งก่อนว่ามันแล้วครั้งนี้มันกว่าอีก โอ้โห
หายใจไม่ทันบังครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่เทคโอ้โหต้องบอกว่าแพ้ชนะแบบนี้ไม่มีใครว่าแน่นอนครับ
หายใจเรายังไม่ไม่โอเคเท่าไหร่
เป็นเป็นเป็น
เราไปเร่งช่วงยกสองเอาเขาอยู่ด้วย
ใช่ใช่
เป็นเพราะหยุดไปนานไหมพี่
ก็ก็เกี่ยวครับ
มีผลครับมีผล
ระบบหายใจ
ระบบหายใจ
อืม
เวลาเร่ง
สุดยอดแล้วลูก
ว่าสามยกนี่บรรยากาศได้เปรียบตลอดเลย
ใช่ใช่ครับ
คิดว่า
แผ่วแผ่ว
จุดไหนเป็นที่ทำให้แพ้เนี่ยพี่เทค
ก็น่าจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ
อืม
หยุดนานด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ความความเหลือ พอบางสันเร่งมายกสี่เราก็อยากจะเร่งใจเราอยากจะเร่งแต่ว่า ขามันไม่ค่อยไป
ขาไม่ไป
ร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยไป
เพราะเราหยุดไปนานด้วยใช่ไหมแต่ว่าสอง สองไฟต์นี่สนุกดูเดือด
ใช่
คิดว่าจะมีภาคสามไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีภาคสาม
ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้สกอร์เสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
มีโอกาสก็อยากมีภาคสาม
ใช่ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็ ร้อยสามเก้าสามแปดได้ก็ได้
นี่ตอนจัดมาแล้วครับโอ้โหนี่
เจ็บตั้งแต่ยกแรกแล้ว
นี่
ทนชิบหายเลยบาง
ทนเหมือนกัน
ทนทน
สุดยอดสุดยอดสู้ต่อไป
ครับบาง
นักสู้ก็สู้ต่อไป
ถูกต้องแล้วบางถูกต้องแล้วยินดีด้วยบางยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากอ่าสู้ต่อไปนะเป็น
ครับ
เหมือนเดิมครับผมโอเคครับ
วันนี้มีการหอมแก้มตลอดครับเจอกันต้องหอมแก้มตลอด
เอาวันเทคฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์เรานี่หน่อยครับ
ขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวังวันนี้ครับ ไฟหน้าคงจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าหยุด หยุดไปนานเรือไปนาน
ครับผม
ใจอยากจะเร่ง แต่ว่าไม่ไม่ไม่ไหวขาไม่ค่อยโยกแขนไม่ค่อยมีกำลัง
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับบังเทคครับผมครับผมครับ
นี่นะครับต้องบอกว่า
บังบัง
ไม่เคยมายืนกันนะผมว่าเราเพ่นี่
ถ่ายถ่าย
เราถือเนี่ย
เสกสรรเนี่ยฉีดเยอะแยะเลยครับ
มองกองพี่ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ไปเลยมีกันนะครับบางท่านไปมีกันนะครับ
โอ้ต้องบอกว่า
บัง ดัน
กลับมาเกิดแล้ว
เป็นไงบ้างครับผม
เราเพ่
เกิดได้สักทีก็ดีใจครับผม
เห็นว่า
น้องเขาก็มาแข็งแรงมากครับ ก็ต้องชื่นชมน้องเขาด้วยที่มาสู้แบบ สุดชีวิตเหมือนกันครับต่างคนก็ต่างสู้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับที่เชียร์ผมวันนี้ผมก็แจ้งเกิดสักทีครับผมครับก็แจ้งเกิดได้แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผม แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่อัดฉีดมาประมาณ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาชีพ
เจ็ดเจ็ดหมื่นได้ครับ
เจ็ดหมื่นเห็นบางว่าเจ็บขาตั้งแต่ยกแรก
ใช่ครับผม
แต่ว่ายังดูเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับผมก็เจ็บขามันแบบจี๊ดๆแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้
บางคิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้ชนะวันนี้อยู่ที่จังหวะไหนบ้าง
เข่าด้วยครับแล้วก็ศอกเราด้วย
อืม
แล้วก็โดนโดนโดนเหมือนกันครับก็เป็นหัวเนี่ยแตก
สนุกเดือด
มาได้ลูกศอกกับเข่า
สนุกดูเดือดทั้งสองไฟต์บางคิดว่ามีไฟต์สามไหมครับตอนนี้สกอร์เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
น่าจะถ้าไปสามก็จัดคู่นี้ก็จัดได้อยู่แล้ว
ว่า
ก็ต่อยกันสนุกสูสีครับผม
ตอนนี้ร่างกายบางเป็นไงบ้างครับจากที่ชกไฟต์นี้
ก็ผมก็พูดจากใจครับร่างกายผมก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ก็เราก็โดนแล้วก็มีเจ็บมีสะดุ้ง กล้าเหมือนเมื่อก่อนมันคงไม่ได้แล้วเพราะเราก็ผ่าน ผ่านมวยมาเนี่ยผมก็ผ่าน วงการมวยมายี่สิบกว่าปีแล้วที่ยืนยืนอยู่บนผืนผ้าใบเนี่ยครับก็ผม ร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมโรยราก็ตามอายุครับผม
แล้วก็ชกเจ็บแบบนี้ทุกไฟต์อะบางคิดว่าจะยืนระยะอีกได้กี่ฟีกี่ไฟต์ครับ
ก็ ไม่กี่ไฟก็ แฝนนวมเลยครับ
อืม
ตอนนี้ก็ หาลู่ทางอยู่ครับว่าไปสอนมวยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อืมระหว่างรอรอดำเนินการดำเนินเรื่องก็ชกได้ก็ยังชกอยู่ครับ
ใช่ใช่ ครับผม ไม่แน่ก็ต่อยที่ไอร์แลนด์เนี่ยครับแล้วก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเดือนพฤษภาครับ
อืมคือมีรายการโปรแกรมล่วงหน้ารอแล้ว
ใช่ครับ
ไอแลนด์ยี่สิบสามเมษา
ใช่ครับไอร์แลนด์ที่สามเมษายน
วัน วันนี้คนให้กำลังใจบางเยอะเลยครับบาง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมก็แจ้งเกิดได้สักทีครับก็ดีใจครับดีใจมากครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับผมบางครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มวยหลัก
ครับผม